มาเลยมาเลยมาสู้กันมาสู้กันมาสู้กัน
เอาเอาเอา
เอาเลยเอาเลยไอ้ตังตังสู้เขา ตังตังสู้เขา เอา เอา
ไอ้เนอ
ไอ้เนอร์จะกัดน้อง
เฮ้ยเนอะเดี๋ยวโซฟาแม่ขาด
โซฟาแม่จะขาดนะเด้อ ไอ้เนอร์ซื้อให้แม่ใหม่แล้วกัน
อันนั้นได้มีสะกิด
สะกิดสะกิด
ไอ้เนอร์ได้เงิน YouTube เอามา ซื้อโซฟาให้แม่ใหม่เลยนะ
แยกเขี้ยว
เอ้ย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 กัดเลยเอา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 
เอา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  เอา ทำน้องแรงแน่เนอะ
เบาเบาเนอะเบาเบา
กลางเกี่ยวกาดแล้วนะเนอะ
เบาเบาเนอะ
เนี่ยมีเสียงขู่นิดนึง
ทำไม
เข้ามากำลัง
นึกว่าจ้า
นึกว่าทำงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยกำลังให้นั่งทางนู้นทาง
สวัสดีจ้า
โอ้ยกำลังถ่ายวิดีโอกันอยู่
นู้น กำลัง
หามึงเอาวิดีโอ
นี่กำลังดู เมียวเมียว
หมามาหยอกแมวมาหยอก ดื่มอะไร ดื่มหรือยังชดาบ่มากดิ โอ้ยหามึงเลยมีแต่ผู้ใส่แว่น กูเลยจะไม่ได้กินหยัง
เอาโซฟามันจะขาดไหมล่ะเนอะ
มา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 สู้กันก่อน เฮ้ย มาสิมาสิมาสิ เอาสิเด้อมาสิ
เอา
อันนั้นเอาไว้ให้ยัง
เนอะมาสิเนอะ
เอาไปฝาก นะ ลองเชิง
ลองเชิงลองเชิง
เอ้า
เดี๋ยว
หามึงเลยผสมกูเลยผสมกูถือพอร์ตสิมาถ่าย
ตั้งครูตั้งครู
YouTube
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ตั้งครู
อย่าพึ่งอย่าพึ่งดูแมวดูแมวกัดกันก่อนกลับมา
ดูพี่น้องเขาทะเลาะกันก่อน
พี่น้องทะเลาะกันแป๊บนึง
อันนี้ดูเชิงดูเชิง
ดูเชิงดูเชิงดูเชิง
ป่วย
เนออย่าทำน้องแรงนะเนอนะ
เบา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 
น้องยังเล็กอยู่นะ
อ้าวน้อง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 หยอกพี่แล้ว
กวนนั่นน่ะไอ้ที่ร้องเงี้ยวๆน่ะกวนนั่นน่ะ
อืม อืม
อันนั้น
เนอะอย่าทำน้องแรงนะเนอะนะ
เนี่ย เอาดิ
เอาเนอะเอาเอาเนอะเอา เนอะเอา
กลัวแล้วไอ้น้องเอ้าเอ้าไอ้เนอ
เนอะอย่าตบน้องนะเนอะ เดี๋ยวน้องเจ็บนะเนอะเอ้ย
เอาทำน้องไม่ได้ไปเขี่ยโซฟายายหมดแล้วเอา
ไอ้เนอะซื้อให้ใหม่แล้วกัน ไอ้เนอะ
เบาๆนะน้องเจ็บ
ใครสงสารไอ้เนอร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไอ้เนอร์หน่อยเด้อไอ้เนอร์จะได้มีเงินซื้อโซฟาใหม่ให้ยาย
เนอะ เบาๆหน่อยอุ้ย น้องเจ็บนะนั่น มีสู้เหรอตั้งตัง
ต่างๆสู้เลยนะตัง
เจ็บแล้ว
มามามาสู้กันมาสู้กัน
มีสู้พี่แล้วเว้ยพี่ตัวใหญ่กว่านะลูกเนาะ
เอ้ย มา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 
สู้บ่หุบปากหุบปากนี่สิกินบ่เบียร์ ฮะ
หมดแล้ว
เอามาเบิ่งนำดู
นั่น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 
นั่น มากูเบิ่งอีก ไปช่วยเข้ามานี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หมดละ
เจ้าภาพเพิ่น
หมดแล้ว โอเคขอบคุณค่ะ
บ่ยินดีต้อนรับตอนนี้เฮามานี่